เณรแอจอมขมังเวท เณรแอชายหนุ่มผู้หลงใหลในศาสตร์ลึกลับมืดมน เขาเป็นที่รู้จักในนาม จอมขมังเวท ด้วยการกระทำที่ขัดต่อศีลธรรมและกฎหมายหลายประการ เริ่มจากการขโมยศพเด็กมาทำพิธีกรรมโบราณเพื่อสร้าง กุมารทอง ซึ่งเชื่อกันว่าจะนำมาซึ่งความมั่งคั่งและโชคลาภ ชีวิตของเณรแอพลิกผันเมื่อเขาตกเป็นเป้าหมายของอดีตคนรักที่ต้องการแก้แค้น ด้วยการเปิดโปงพฤติกรรมอันชั่วร้ายของเขาต่อสังคม พร้อมทั้งหลักฐานชิ้นสำคัญที่บันทึกพฤติกรรมอันน่ารังเกียจของเณรแอขณะทำพิธีกรรม เมื่อคดีถูกเปิดโปงเณรแอต้องเผชิญหน้ากับกฎหมายและสังคมที่ประณามเขาอย่างหนัก คดีของเขาสร้างความสะเทือนใจและเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในสังคมไทย ทำให้ประชาชนตระหนักถึงอันตรายของความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์และการหลงใหลในสิ่งลึกลับมืดมน จุดจบของเรื่องราว เณรแอถูกพิพากษาให้จำคุกในข้อหาที่ร้ายแรงหลายข้อหา